And you don't look so good.
Ha baby, s'jena një lately, shkun dy muj s'pam, erdhe dhe i treti, senet po ndrojnë.
เร็วเร็วกระดาษกระดาษกระดาษ
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผม
เกมเมอร์ครับ
เออนั่นแหละสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม DarkHeart Gamer นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นโลโลอะไรวะโลแลกเออนั่นแหละเหมือนกัน
Roblox ไอ้สัตว์ Roblox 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 ครับ อยู่ดีมาโลแหลกเดี๋ยวตบหน้า
<laughs> เดี๋ยวตบหน้าเลยเหรอ
ดูเกิดยังเนี่ยเกิดยังเดี๋ยวว่า
เฮ้ยนี่ไงเอ้า ไอริวที่มันมีรูปหนูนี่มันให้เลือกตัวละครว่าหรือว่าอะไร
เดี๋ยวว่า ไม่ให้เรียก
ยังเนี่ย
ยังยังยัง
โอเค
เดี๋ยวเราพาไปเรียกตัวจริงนาย นายเกิดยังเนี่ยเราวิ่งวนนายมาสิบรอบเนี่ย
ถึงไหนว่าถึงจะมันจะมีให้เลือกตัวละครอ่ะ
เดี๋ยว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 ต้องไปคุยกับด็อกเตอร์อาวุธ
เอ้า
เดินนนติด
ไม่เห็นได้เลือกเลย
นี่วิ่งมานี่กด shift วิ่ง วิ่งมาคุยกับไอ้เจ้าเนี่ยกด shift ซ้ายที่ตัวเสื้อขาวเนี่ย
สัตว์แล้วหลอกกูเดี๋ยวกูตบไปนู่นเลยเร็ว
ไม่ได้แรงนะแต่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 อย่ากดเร็วแต่อย่ากดเร็ว มึงมึงจะเลือก
อ๋อ
มึงจะเลือกตัวผิดไปเลยเพื่อน เนี่ยมันมีนายเรียกเพื่อนมึงอยากได้ตัวไหนได้เลือกตัวธาตุไฟ
เอาทำไม อ๋อ
วัวธาตุ
ชาแมนเดอร์
วัวธาตุไฟ วัวชาเมนเดอร์ค่ะอย่าโด แล้วมันก็จะให้เราไปลองกับคนอื่น
ชาแมนเดอร์ <laughs> ชาแมนเดอร์
ตอนนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ยังไทยอยู่ครับพี่
ครับครับ นี่ฮะตอนนี้เราก็มาตู้กับตัวอะไรไม่รู้ครับที่มันชื่อว่า
ตัวไหนดีครับ ตัวไหนที่มันโหดวะ
โอ้โห เพื่อนครับเราเอาเอาเอาอะไรอะ
ตัวลิงเนี่ย
ชาเมนเดอร์มา
ลิงโหดวะไม่รู้
เราเราเรามา เรามาชาเมนเดอร์มาใช่ไหมเพื่อน เราโดนไอตัวธาตุน้ำไปต่อกัน
ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุพืช ริวมึงเอาธาตุพืชเหรอเร็ว
นี่ครับ skill ที่โคตร ข้าวธาตุไฟ ชาเมนเดอร์
ตีนแล้วบอกธาตุพืชเดี๋ยวกูตกไปนู่นเลย
โอ้ชาเมนเดอร์ตีอย่างแรงนะครับจังหวะนี้ครับ เราเลือกไม่ลงเลยสักนิดครับตีไปครับฟาดไปทีหนึ่งแล้วก็มันตายเลยครับ อ่าครับ
ว่า
ผมผมเรียกไม่หกแล้ว
เรียบร้อยแล้วเร็ว
เรียบร้อยแล้ว ไม่ตายเหรอ
ยัง
ใครตายเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นตัวอะไรเพื่อน
กูเลือกชามันเดอร์เว้ย
โอเคเพื่อนเหมือนเราเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรากดวิ่งเพื่อนเรากดเพื่อนเรากดวิ่งดิเพื่อน
<laughs> แป๊บนึงดิกูสู้อยู่เดี๋ยวแจ็คเกอร์ ตีแม่งนะ อ่า แปลว่าลีด
แม่สวัสดีแม่
ลีดแจ็คเกอร์แม่งต่อไง แม่ง damage แรงกว่าว่ะ กระเป๋ารันอันเนี้ยโปเกมอนอ๋อมีตัวเดียว ลองท่านี้ดิ พ่นไฟ โอ้โหแพ้ กูแพ้เร็ว
อามกาบอามเพื่อน
ไม่น่าเลยกูเว้ย กูรันก่อนตอนนี้
อ่า
กูรันแรกสัตว์หนีหนี สัตว์หนีไม่ได้ไม่ให้กูหนี ให้กูหนีเดี๋ยวนี้เย้กูชนะเฉยมันมันเหมือนเหมือนกับว่ามันอ่อนให้อะ เลเวลหกเว้ย
อามตามผมมาครับถ้าคุณอยากไปสู้ครับ เดฟเป็นเดียว
เรียบร้อยครับพี่
ดูหน้ามันดิเพื่อน มันคิดว่าเก่งอะ
เนี่ยกูอยากได้ตัวเนี้ยแม่งโหดเอ้ยแต่มันแต่มันสู้กับปิกาจูแล้วมันก็แพ้ แพ้เสมอวะกูจะไม่ได้ ช่างมันเถอะอันเนี้ยคุยอันนี้เหรอ
เอา ได้คนนั้นที่เราสู้เมื่อกี้ไง
อะไร
ตามไม่ติตามไม่เดี๋ยวพาไปสู้ เนี่ยไม่เรียนนะคนนี้เปล่ากดมั่ว ไม่ใช่นี่ป้าอะไร แฮร์รี่มอส
เอ้ยเอ้ยเราพิมพิมพ์ด่าฝรั่งนี้เร็ว
ไม่ไม่ไม่เราอัดคลิปอยู่เราจะไม่มีเฮ้ยเราคนไทยด้วย
พิมพ์ด่าฝรั่ง
ไอ้เราฝรั่งนี่เพื่อน วิกไม่เอาดี
กาก กาก ประตูเอ้าไม่ไม่เปิดประตูไม่เดินทะลุโอ้โหยังเตือน เด็ก
เร็วมาคุยกับคนนี้ก่อนไอ้
กูคุยเสร็จแล้วไอ้สัตว์
จ่าเลย
ไม่เดินทะลุ
มานี่ วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ย นี่นี่อะไรเนี่ยนี่นี่นี่นาฬิกาเหรอเพื่อน
มึงเล่นเหรอเร็ว
เปล่าเปล่านี่นาฬิกาเหรอเพื่อน
โอเคคุยเสร็จแล้วเพื่อน
นี่นาฬิกาเหรอเพื่อน แต่แต่เรายังมีแขกแขกรับเชิญ
นาฬิกาอะไรมันเป็นรูป
อู้เตียงนอน
อุ้ย
อุ้ย
เรามานอนกันดีกว่าเรามาคล้องกันดีกว่าเร็ว
ไอไอไออาร์มไออาร์ม
มาคล้องกันดีกว่าเร็ว
อาร์มอาร์มคือมึงลองกดกระโดดดิ เราเล่นแล้วลองเดินด้วยดิ อาร์ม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 ที่จริงที่จริงเราจะยังมีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งใช่ไหม
วิ่งเหรอ ใช่ครับแต่เดี๋ยวเขาก็มาครับ
มันไปอาบน้ำเฉยๆครับ สงสัยมันเพราะว่าเราไม่กระโดดถีบตัวเหม็นเกิน
I have a tree B D
มึงเขียนว่าโซนหนึ่งอ่ะเพื่อนนี่เอาแล้ววิ่งขึ้นมาได้เฉย
วิ่ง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 
เอาหา หาหาโปเกมอนด้วยอย่างอย่างใหญ่เลย
อุ้ยเจอไอสัตว์
อ้าวคนด่า คนคนด่า
เอ้าภาพดำอ๋อมาละ
มีสองมีสอง มันมีสองตัวด้วยอ้าวฟาดขึ้นอยู่นี่
เอาเวลาอันนี้ท่าใหม่เลยครับท่าใหม่ลองดู ลดไหมไม่ลดไอ้เหี้ย tackle tackle นี่สัตว์โอ้ยมันตีเราเราก็ตีมัน
แพ้ครับภู อาคือ
ไฟที่ไฟ fire ไม่ได้
อาคือ
tackle เรียบร้อย
อาร์มอาร์มอาร์มตอนนี้อะ
เลเวลเจ็ดครับผม
อาร์มอาร์มอาร์มตอนนี้อาร์มมีสองมีมีกี่มีกี่ skill
เอามีอีกตัวเหรอ สัตว์นี้จะหลายตัวละจะหลายตัวเกินไปละสัตว์
เออ
tackle แม่งเลย
เสร็จแล้วครับจังหวะนี้
ตีโอ้โหตีดีเลือดกูก็ลด
ตามใหม่ครับตามใหม่ครับเลเวลเจ็ด
เฮ้ยกูเลเวลเจ็ดก่อนมึงอีกเร็ว
อะไร อืมครั้งโยจบเหตุครับ นี่ลุกขึ้นเลยครับ เดี๋ยวออน อ่าข้าแข่งจบแล้วเว้ย
อ้าวเป็นไรเนี่ย
มี
เร็วกูค้างว่ะ
อะไรวะ
โอเคครับผมก็กลับมากันอีกครั้งครับผมเมื่อกี้มันทำการหลุดนะฮะ ก็ต้องเล่นใหม่หมดเลยฮะโอ้โหแม่งเสียเวลาชิบหายเลยนะริวนะ
อืม
โอเคครับเราตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะไอ้ตั๊กแตนชลดา เราต้องฆ่ามันก่อน เจเกิล
มันใจแต่มันไม่เข้าเลย
นี่ครับเจเกิล
อามอามสู้ไปนะกู
ตีแล้วมันก็ตายนะผมแล้วเราก็เลเวลเจ็ดกันนะผม เอช พี และ Attack เพิ่มนะครับผม เรามาเจอกับไอ้ตัวที่สองกัน เจเกิล มันตีเราเราก็ตีมันนะ ไม่รู้จะเกิดอีกหรือเปล่านะไอเหตุการณ์เมื่อกี้ ไม่ไม่น่าละโอเคนะผมก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอ้าวริวไหนมึงซื้อกันตรงไหนอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้กูสู้ตรงยาก
ตรงนี้ไหนวะ
อ่ะ นี่ตรงยากมันจะมี monster ออกมาตอนแบบจะปุ่มไม้ เหยียบไปตรงแบบรอบทางมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็เจอเองอ่ะ
เออเราไปเจอคนนี้อ่ะนะสนุกดีเลย
เอาเจอเอาเจออ่ะ
เจอเฮียอะไรมึงสู้กันนั่นไม่ใช่เหรอ
จะไม่ไม่ใช่
อ๋อกูเจอเหมือนกัน
อืม
อ๋อนี้อ๋อเจอเหมือนกันว่ะ
ถ้าใส่ทีเดียว ถ้าใส่ทีเดียวตายเลย
โอ้ยมัน ตีเจ็บเลย
ถ้าซื้อ
อ๋อมันยังไม่ตีนี่หว่าเราเลือดลดอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าซื้อโปเกบอล ถ้าถ้าซื้อโปเกบอลได้ว่าไง
เฮ้ยไปซื้อโปเกบอลที่ไหนวะริว
โปเกบอล ไม่รู้ดิ
ริวพากูไปเพิ่มเลือดกันดิเลือดกูน้อยแล้วเนี่ย พากูไปเพิ่มเลือดก่อนโอ้ยได้มาสี่สลึงไอ้ได้มาสามสลึงเลย
อ๋อเจอแล้วโปเกบอลกูมีสามอัน
เฮ้ยริวดูยังไงว่ามีโปเกบอลอะ
มึงกดไปที่
แบ็คแบ็ค
M E N U
แบ็คปะ
นั่นแหละเขาว่า back อะไอตัวอักษรมึงแล้วมึงจะแล้วมึงจะเห็นแบบ P A G ใช่ไหม back อะมึงเห็นมึงเห็นเขาว่า O P E N ป่ะ
เออไหนไหนอะไรนะ
มึง มึงเห็นเขาว่า มึงมึงมึงกดไปแล้วใช่ไหมตัว P ตัว O O P E N
เออกดละแล้วก็
แล้วมึงเห็นช่องแล้วมึงเห็นอันที่อันที่สองป่ะ
อ๋อโปเกมอนบอล กูมีสามอันจริงด้วย
นั่นแหละ ถ้าถ้ามึงจะจับมึงก็ใช้นั่นแหละแล้วมึงก็เลื่อนเลื่อนมา
อ๋อจริงด้วยเออกูหาตัวเลเวลเยอะๆแล้วกูก็จะ
นั่นแหละ อ่าวันนึง
ริวแล้วมันฮิวยังไงอะ
คือมัน เดี๋ยวเดี๋ยวข้าบอกคือมันข้าบอกผิดเว้ยที่จริงมันเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง
โยเพื่อน
เดี๋ยวข้ามาไปข้าเจอ monster แป๊บนึง
ไหนอะ
ตายแล้ว
อยู่กับใคร
แป๊บนึงข้าขอคิวมันก่อน นั่นแหละบ้านหลังนั้นแหละเฮ้ยไม่ใช่บ้านหลังนั้น
กูเข้ามาคุยเฉย
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยไอหลังคาสีแดงอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละหลังคาสีแดงหลังนั้นแหละ
ๆอันนี้คือฮิวเหรอ
เอองั้นลองลองดูดิ มึงลองดูเรื่องดิ
ไม่เพิ่มสองเปอร์เซ็นต์
เอ้า ทำไมมันไม่เพิ่มอ่ะ เฮ้ยมึงมึงมึงเดี๋ยวมึงลองลองไปชักแป๊บดิ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยคนนี้
อะไรนะ
เรามาคุยกับคนที่ยืนอยู่ดิ
คนไหนอ่ะไหน
คนด้านนอกอ่ะ คนนี้ คนนี้
คนเนี้ยกูคุยแล้วเมื่อกี้
อ่าแล้วแล้วเรากดใหม่ดิเรากดดูดูดิ
กดดูเหรอ
อ่า
เพิ่มเพิ่มจริงเหรอ
คือมันต้องรอไปสักแป๊บหนึ่งจะเพิ่มมั้งนะ
แล้วมันก็จะให้ save อีกอ่ะ
กด save ไปดิ
โอเคกู save ก่อน โอเค save เสร็จละ
มาเอาค่า save ไป
อุ้ยอุ้ยอ๋อลืม ไปไปเลยปะไปบู๊กันดีกว่าแล้วคนนี้มันฮิวให้ปะ
save คิวเพื่อน ไม่ คือมันคือมันต้องรอสักแป๊บเพื่อน ไปเพื่อนทำไมกูเดินไม่ได้เพื่อนเดินได้เพื่อน ไปเพื่อน
แน่กูเจอไว้เร็วกูเจอ
มีเหยียบตรงนู้นนี่ว่ะ
อุ้ยนกนกนกกูชอบนกโปเกบอล
คือคือ คือตอนนี้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือคือตอนนี้อะ
แบ็คแบ็ค โปเกบอล อุ้ยเดี๋ยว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 ยัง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 ตีให้มันเลือดน้อยก่อนถึงจะไม่ดิ้นเว้ยเอ้ยกูกูรู้เว้ยพี่กูดูพี่ไซเบอร์เยอะ พี่ไซเบอร์ผมขอยืมเทคนิคหน่อยนะพี่ เฮ้ยเฮ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวกูจับละ ทีเดียวอุ้ยเลือดน้อยพอดีตีนกู แบ็ค นี่สาม อี เฮ้ยกูขอกูขอ ขอ ขอขอ
แฮกแฮก
ไม่ได้ว่ะ
ฮ่าฮ่า
เยี่ยมได้ได้ เยสเก้เร็วกูได้วะ
เอามันมีเอา เอาเอามันมีโปเกมอนสองตัวเลย
กูได้กูได้ไปละ ฮะ กูมีโปเกมอนสองตัวละ
อา อาร์มคืออาร์มคืออาร์มคือมาคืออาร์มต้องรอสักแป๊บเดี๋ยวมันจะฮิวให้ไป
อะไรคือสักแป๊บเดียว
หาวิ่งไปเลยวิ่ง สักแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะฮิวทุกตัวทุกโปเกมอน
อ๋อแบบไม่ต้องมาคุยกับใครเลยเดี๋ยวมันจะฮิวให้เองใช่ไหม
อ่าฮะ
โอเคงั้นเราไปเล่นกันเลย เอ้ยเดี๋ยวเราเดิน
เฮ้ยตอนนี้เองไง ตอนนี้เอง ไม่ได้ตัดคลิปใช่ไหม
อัดอยู่อัดอยู่ยังไม่ได้ตัดอุ้ยเจออีกแล้วไอคิวไอริวเอ้ยอันนี้กูเจอไอ้นกอีกแล้ว
กูยังไม่เจอ
ไม่ไม่ไม่กูเปลี่ยนโปเกมอน
อ๋อเจอแล้ว
โปเกมอนตัวนี้มันกระจอก
เจอแล้วโอ้เจอนกเจอนกปูแต่เราอยากได้นกตัวผู้นะครับเราเราจะไม่เอา
สตาร์เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยกดอะไรวะเนี่ย กดอะไรของกูเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอานกเราจะเอานกตัวผู้ เจ้านกตัวผู้ฮ่าฮ่า
นี่ไง
นกตัวผู้ออกมา
เออกูโดนตีเลยกูมาถึงอ่ะ
นกตัวผู้
เวลสี่จะเจออะไรกับเวลห้า
นกตัวผู้ อ้าวนกตัวผู้เลเวลนกตัวผู้เลเวลห้า
เอ้า เทเกิล อ่ากูก็ตีมึงได้ ตัวนี้ตายกูก็มีอีกตัวหนึ่ง
ตี อย่าตาย นั่นแหละหลอดแดงแล้ว
มาแล้วมึงจะเจอกับเวลเจ็ดเหรอ
บอกเอ่าน
เทเกิล
อันนี้เลยปาไป ใช้ จับให้ได้
เรียบร้อยครับเลเวลเจ็ดเป็นเลเวลแปดป่ะ
จับก่อนเย้ฮ่าฉันจับได้แล้ว
แปดแล้ว มึงจับตัวอะไรอะเมื่อกี้ กูอะ
ตัวนกตัวผู้
เอ้ยกูขอฮิวก่อน เดี๋ยวกูรอฮิวก่อน ที่โปรดฮิวเถอะนานาย รอฮิวก่อนมันจะฮิวให้กี่นาทีอ่ะมันนาทีคือจะฮิว
ไม่รู้สิ โอ้ตัวนี้มันมี skill น้อยอย่างนี้เราต้องพามันเวล
เออต้องพามันเวลแล้วล่ะ
ตัวมึงตัวมึงเวลอะไรเวลนกมึงอะ
นกกูเวลห้าเว้ย
ตัวผู้ปะ
นกนกถ้าเวลสูงมันอาจจะอัพเป็นไอ้นี่ก็ได้อัพเป็นนกสูงอ่ะ
ตัวผู้ปะ
เอ้ยมันจะอัพหรือเปล่าไม่รู้
ตัวผู้ใช่ปะ
เดี๋ยวกูดูก่อนตัวเฮียตัวเมียตัวผู้กูดูก่อน อ่า ยังครับ โอเคนะผม เมื่อกี้มีเด็กอันธพาลมาตีตูดนะฮะไม่ใช่ <laughs> กูเล่นเอ้ยนี่ไงนี่ไงมาละมาละโปเกมอนมาละ
เดี๋ยวมันมัน คือเคยมาเลือดเลือดมาไม่ใช่เหรอ
เออเลือดกูมาเดี๋ยวกู save เลือดก่อน
new game อ่ะ
โอเคนะ
คือตอนนี้เอง save เองอยากเปิดคำว่า new game
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เดินผ่านเลยค่ะเด็กเอา
นี่เจอใครวะอันนี้มันให้เจอว่ะ เจอเลยครับทีนี้
ให้เจอ
มาสัตว์มึงโอ้ยมีสองตัวเหมือนกัน
ตัวแมวไหม
นกมันก็ต้องเจอกับนกถูกต้องปะ เอ้าทำไมไม่เห็นฮิวเลย back ก่อน back ก่อน ไม่ไม่เห็นฮิวเลยอะ
เฮ้ยมึงไม่รู้อ่ะ
ไอ้โย ชิบหายแล้วไงล่ะกูแพ้แน่ๆเลย
แอคแท็ก ครับแอคแท็ก
เทเกิล กูแพ้แล้วเลือดเหลือสองน่ะกูวิ่งเนี่ย run run ได้กูตีมึงก็ได้เฮียกูตายจบป่ะ
เดี๋ยวก็
เหี้ย คลิปตัดอีกแล้วสัตว์เอ้ย ก็โอเค
เดี๋ยวก็
คลิปตัดนะ
อาแซ่ โอ้ยหมูโคตรแรง
เดี๋ยวนะ อ่า ปาร์ตี้ โอเคเลือดเต็มละ
ฮัลโหลยาม ไอ้ป้าหน่อย
มาตอนตอนนี้ เจออีกแล้วนี่ โอ้โหสองเลเวลสองมึงเอาไปแดกคางคกเถอะนะ โอเคนะผมเดี๋ยว ไอ้นี่เลเวลเก้าแล้วผมจะตัดคลิปเลยแล้ว เอ้ยผมจะจบคลิปแล้วกันนะครับผมห้าบาทห้าสิบสลึง ริวไหนอยู่ข้างบน เจอใครอ่ะ นี่กูจะล้างแค้นมึงไงแหละ เมื่อกี้มึงเจอใครสัตว์มึงผิดคนแล้ว
เพื่อน
เล่นผิดคนแล้ว
โปเกมอนเรา เอาคิวคิวอยู่ในนี้ด้วย
เออ ก็ใช่ไงเพิ่งหาสังเกตนะ สี่คนนะ
คิวอยู่ไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ คิวมันอาจจะเข้ามาเผื่อก็ได้เออ จะเอาปะล่ะ หรือจะเอาปะล่ะ อ่าชนะไปหนึ่งตัว แปดละแปดละ no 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 อุ้ยตัวเดิม
เยี่ยมอยู่แล้วว่ะ คือมันต้องมาคุยอ่ะไม่รู้ว่าคุยไป
โอ้ยเหลือสี่เลยเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ
ถ้าถ้าไม่รู้ว่าต้อง
เออเปลี่ยนเปลี่ยนก่อน
ถ้าถ้าไม่รู้ว่าต้องต้องคุยไปก็คุยมั่ว
เปลี่ยนก่อนแล้วให้เลือดมันน้อยแล้วเราค่อยมา last shot ก็ได้ เทเกิล
เก็บไป
เทเกิลอีก เปลี่ยนเลย ได้เวลาการ last shot ไม่รู้จะลัดได้หรือเปล่านะ อุ้ย แม่งเอ้ยตายเลยเหี้ยกูไม่น่าเลย ตายทั้งคู่แน่เลยอ้ากูตายเลย
ตามเขาแล้วแล้ว
แท็กเกิล เอื้อตาย
เที่ยว
ทั้งคู่
อ่าเรามาตีและตาตาสแครแม่งเลยเออเอาไอ้เหี้ยกูโดนก่อนอืมเป็นไงล่ะเกือบครึ่งหลอดเกือบครึ่งหลอดครับ
โอ้ยก็ ขอจบเลยแล้วกันนะฮะ แบบว่าแบบกากมาก ตักตูดปิดแล้วบ๊ายบายนะครับเจอกัน
ตายตายแล้วตาตามึง
ตาหน้าบ๊ายบาย